แฮ่อัดแล้วนะครับ โอเคครับสวัสดีพี่น้องกันด้วยนะครับ <coughs> I love you แป๊บแม่ตอนนี้ไม่ค่อยสบายอีกแล้ว อัด Minecraft One Piece ทีไรไม่สบายทุกทีไม่เกี่ยวนะฮะโอเคก็สวัสดีพี่น้องกันด้วยนะฮะวันนี้ก็มาพบกับกะเพราอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อเกม Minecraft ในซีรีส์ One Piece กันอีกแล้วนะครับก็อยู่กันกับผมกะเพรานะฮะก็ไม่มีอะไรมากบอกรักผัวเอ้ยไม่ใช่นะครับก็ วันนี้นะฮะอยู่กัน Minecraft One Piece ใน mod Twilight Forest เอ้ยเราลืมเราต้องเปิดกล่องก่อนดีกว่าเดี๋ยวกล่องแป๊บ โอเคครับเราได้ทำการเสกกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเค เราครั้งนี้เราจะมาเปิดกันเปิดกล่องที่3นะครับกล่องที่3นะฮะ โอเคเราจะมาลุ้นกันว่าเราจะได้กล่องอะไรนะครับจะได้ผลไม้ปีศาจอะไรตอนนี้เรามีผลไม้ปีศาจอยู่ชนิดหนึ่งนะครับเป็นผลไม้นิคิวนิคิวใช่ไหมนะฮะเป็นผลไม้นิคิวนิคิวเป็นผลอุ้งตีนหมีนะครับเป็นผลของคุมะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคุมะนะครับ ผมหายไปนานนี่บอกเลยว่าไปดูวันพีซมาด้วยนะดูมาหลายตอนมากนะครับของคุมะคุมะนี่ จะเรียกว่าดี1ใน7เทพโจรสลัดด้วยนะครับโอเคช่างมันมาเราเปิดกล่องที่3กันดีกว่าว่าจะได้ผลไม้ปีศาจอะไร1 2อึบ แม่งไม่ได้มา2 part ติดเลยว่ะโอ้ยแม่งเอ้ยเอาผลคุมะมากินก่อนก็ได้ครับ เราใช้ตั้งแต่เราเล่นมานี่เรากินประมาณ 3-4 ผลเองมั้ง แม่ผลคุมะทั้งนั้นเลย อันนี้ไม่จำเป็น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 เหล็กไว้นี่บ้างครับ เฮ้ยเอาเหล็กมาทำชุดก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยจะว่าไป เพราะว่าต้องใช้อาจจะต้องใช้ก็ได้นะครับ อึ๊บ โอเคเหลือไว้สัก3อัน ใส่เกราะสักอันนึงนะฮะจะได้รู้สึกว่าเราปลอดภัยจากอะไรสักอย่างโอเค กินเลยนะครับ จำไม่ได้แล้วว่าผลคูมาใช้ยังไงนะฮะ โอเค ไม่ได้เล่นนานมากเลยไหมครับวันพีซเนี่ยเอาทองไปเผาให้หมดเลยครับ part นี้นะผมคิดว่าผมจะ เรียกว่าไอเดียตอนนี้นะครับปราสาทเราก็บุกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ก็ยัง เรียกว่ายังไงดีเรายังไม่มีพลังมากพอที่จะไปสู้กับไอ้นี่ได้นะครับยังไม่มีพลังไปสู้กับ ไอ้ Twilight Lich ได้นะฮะไอ้ราชาที่อยู่ในปราสาทเนี่ยผมยังสู้มันไม่ไหวนะครับโอเคตอนนี้อยากจะ craft ก่อน crafting เดี๋ยวว่า craft guide อยู่ไหน อยากจะ craft แผนที่ก่อนเขาว่า mod Twilight Forest มันจะมีแผนที่ด้วยเฮ้ยนี่ไอ้พวกนี้คืออะไรเนี่ย item หลายอย่างเลย ไหนแผนที่อยู่ไหน map ลอง search หาน่าจะเจอนะครับ MAP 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 โอ้อะไรมากมายวะเนี่ย แมปศูนย์ กระดาษแล้วก็ตามด้วยอะไรวะเนี่ย โอ้โห ต้องใช้นี่ด้วย โคตรโคตรเยอะโคตรพ่อโคตรแม่เยอะก่อนจะค้าแผนที่ได้โอ้ my god อะไรวะเนี่ยโอเค นะครับถ้าเรายังค้าแผนที่ไม่ได้ผมคิดว่านะตอนนี้ผมจะไป ตามหาไอ้นี่ก่อนสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า ไฮด้านะครับตอนนี้ผมอยากจะรู้จักไฮด้านะฮะ ได้ข่าวว่า mod Twilight Forest นี้นอกจากมีพวก เจ้าหญิงหิมะแล้วนะครับก็ยังมีไฮด้าอยู่ด้วยนะฮะ มีไฮด้าแล้วก็มีตัวอื่นอีกมากมายนะครับโอเค ไม่เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไปตามหาไฮด้าก่อนนะครับผมยังไม่อยากเข้าเมืองหิมะโอ้โห เย็ดเค อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย หิมะเยอะชิบหายปิดหิมะยังไงวะ มองทางไม่เห็นเลย โอเคครับ ถ้าเราโอ๊ยเดี๋ยวไอ้ไม้แล้วเหรออีโคโบมาอีกแล้วเหรอ มา พอนะ ติดสายนะสโลอีกแล้วอ่ะมันปิดหิมะยังไงครับอยากปิดหิมะมากเลย โอเคช่างมันครับ เฮ้ยออกเฮ้ยเจอแล้ว ทางนู้นน่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะฮะ เจอแล้วครับเจอแล้วครับเฮ้ยมีเหมืองตรงนี้ด้วยฮะ อู้ my god แถวนี้มันคืออะไรกันแน่ครับ ว้าวมีโหลแก้วให้ด้วยโอ้ยแหลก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  เดี๋ยวขอ save map ก่อน waypoint เอ้ยไม่ใช่ดิต้อง กดตัวนี้นะครับ เขียนว่าไฮด้า ไฮด้าเขียนผิดแน่เลยกูโอเค ตั้งสัญลักษณ์ไว้ว่าตรงนี้คือไฮด้านะครับมา ไหน สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเราเองอุ๊ย ตีแรงเหรออย่าพึ่งอย่าพึ่งบอกว่าอย่าพึ่งไงอย่าพึ่งไงจะว่าไปเราใช้ดาบตีทำไมเนี่ย โอเคครับ ขุดนี้กลับไปบ้านมันก็ดีนะ จะได้ปลูกฟักทองอยู่บ้าน ข้างในนี้เหมือนจะเป็นไฮด้าหรือเปล่าครับหรือว่าไฮด้ามันอยู่ในถ้ำฮะ หรือว่าในนี้คือนากาครับมันคือตัวอะไรครับ อันนี้ยูเตอร์ช็อคเราพังมันไปเลยดีกว่าฮึบ ตุ้มโอเค ในเมื่อมันเข้าไม่ได้แล้วก็พังไปเลย หาทางเข้าไม่เจอขี้กระถา ฮัลโหล แตกแล้ว ไม่มีอะไรเลยเหรอ อุ้ยมาแล้วนากาจริงด้วยไม่ใช่ไฮด้าครับ โอ้โอ นากาเหรอวะ เราจะสู้กับนากายังไงดีอุ้ย นากามีเลือด120โอ้วิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วมาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน มายุทธท็อก โอ้ยนากาเกือบตายอ๋อ นากาเกือบตาย โคตรโหดแพนโดร่า มา นากา นากา นากาโจโดนยุทธช็อคผมทีเดียวนี้แทบตายเลยอุ้ยนากาใช้เพิ่มเลือดได้วะอุ้ยเดี๋ยว จับไปอีกทีนึง หายไหม โอ้โหนากาตายง่ายมากมันได้เลเวลด้วยครับ โอ้ยคันหูไม่รู้เป็นไรแป๊บนึง skill นี้แรงมากอ่ะโอ้โหโจมตี damage เป็นเกือบ100อะครับ skill เนี้ย เยอะจริงๆ ทำไมเรารู้สึกว่าเราขี้โกงไงไม่รู้เนี่ยแม่งเอ้ยโหดไปไหนเฮ้ยได้แล้ว ได้แล้วอุ้งตีนหมีสีแดงนะครับ ถามว่าอุ้งตีนหมีสีแดงทำอะไรได้มันสามารถปล่อยเป็นระเบิดได้ตุ่ม มันเป็นความอัดแน่นความเจ็บปวดนะฮะ เหมือนสะท้อนความเสียหายออกมาประมาณนั้นโอเค นากาโอ้นากาอ่อนใช่ไหมเลยครับ เฮ้ยแต่ว่ามันไม่ได้มีที่เดียวนี่แหละ นากาความมีเยอะฮะ เชดบอสนากา ตัวแรกจัดการได้แล้วครับเป็นไง ฝีมือกะเพรา แม่งเล่นยังไม่ถึง10 นาทีฆ่าได้แล้วเร็วชิบหาย นะครับ โอเค ได้ของพอสมควรเลยฮะ ไปที่อื่นต่อเลยกันนะฮะลองเดินไปเรื่อยๆนะเพื่อเราจะเจออะไรอย่างอื่นอีก โอ้แถวนี้เนี่ยมันอะไรกันวะเนี่ย ฮัลโหลกวางกวางจ๋า กวางอะไรร้องเหมือนวัวเลยเอ้ย โอเคครับ ออกจากที่นี่กันดีกว่าฮะ พังไปเลยเฮ้ยตุ่ม เย่ ไออันนี้มันทำอะไรได้อะ อ๋อยัดแค่เราเก็บไว้ก็ดีนะ เป็นเหมือนแบบที่แบบ ขุดออกไป ขุดออกไปโอเค เย่ ว้าวเจอเหมืองอีกแล้วอ่ะจะลงเหมืองดีไหมครับเดี๋ยวค่อยลงแล้วกัน ค่อยว่ากันค่อยว่ากัน นากากระจอกชะมัดเลยเอ้ยนั่นบ้านอะไรเอ้ยมีกระรอกด้วยน่ารัก น่ารักจัง น่ารักฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงตีกระรอกตายแม่งเลย แล้วนี่มันตัวอะไรครับอะไรอุ้ย what the skeleton douche นะฮะอุ้ย เหมือนมันพ่นอะไรออกมาเลยอะ สวัสดีจ้าเราเอง ยุทธช็อคอ้าวกด skill ผิด เอา skill นี้ไป เอา skill นี้ไปมันใช้ยังไงมันใช้ยังไง นี่อย่างงี้โอ๊ย โอ๊ยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย จะตายแล้วจะตายแล้วโอ้อยู่ไหนวะ โอ้ โอ้ โอเค จะว่าไปนี่เดี๋ยวนะ โอเคครับเรามี85 world point แล้วฮะ ถ้าเราครบ ครบ90หรือครบ100เมื่อไหร่เราคงจะได้ skill โซนะฮะ โอ้โหเยอะว่ะเอานี้ไปกิน86ใช้เพิ่มมาตัวเดียวเองวะกูฆ่าไปตั้งหลายตัว มาฮึบโอ้ยตีแรงชะมัดโอ้ยเดี๋ยวก่อนขอ regen เลือดแป๊บ โอ้ย เฮ้ยของข้างในเราเต็มแล้วว่ะเราได้เห็ดมาเพียบเลยครับ ไม่จำเป็นไม่จำเป็น ไม่จำเป็นโอ้ย ไม่จำเป็นอะไรไม่จำเป็นออกไปครับพาร์ทฟอร์มออกไปครับ โอ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยเกือบตายอีกแล้วไงเรา อย่าพึ่งดิครับ แหมผลของคูมานี่โหดจริงๆ เฮ้ย มันแกะนี่นะ นี่มันแกะในตำนานนี่นะ Bighorn Sheep แกะ bighorn เรียกว่าแกะอะไรสักอย่างนั่นแหละ ไม่ใช่แกะสลักแน่นอนครับ โอเค เรา craft ที่ขุด เหล็กมาเอาไว้นี่ดีกว่ามั้งเอ้ย craft ที่ตัดขนแกะ ค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อย craft วันนี้เรามาผจญภัยครับ ของเยอะเกินเนี่ย ไม่จำเป็นเลยไม่จำเป็นเลยไม่จำเป็นออกไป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  อึ๊บอ่ะโอเคเยี่ยม โอ้เยอะไปไหนเนี่ยต้องโจรอุ้ย ทำไมมันมีเหมืองเป็นงี้เลยวะ โอ้โหตกใจนึกว่ามีอะไร เคสดอกไม้ เอ้ยแล้วแม่งเป็นทางลงแบบสุดยอดเอ้ยเราก็นึกว่าทางลงอะไร โอเค เอ้ยใครมันทัก Facebook มาช่างมันเดี๋ยวก่อน จะว่าไปนี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เวลาผมเดินไปที่ใหม่ๆมันก็โหลด map ใหม่ให้เหมือนกันนะครับแบบว่าแบบ ค่อยๆโหลด map ใหม่ให้อะไรอย่างงี้นะ มันเลยทำให้แบบดูกระตุกนิดนึงนะครับอันนี้จริงมันไม่ได้กระตุกอะไรเลยครับมันโหลด map เพิ่มนะครับ ผจญภัยในโลกกว้างไงก็อย่างนี้แหละ โอ้ยแต่เราเจอไฮด้าแล้วว่ะต้องเอ้ยเราเจอนากาแล้วว่ะตั้งแต่ผมเล่น mod นี้มายังไม่เคยเจอไฮด้าเลยนะ ไฮด้าที่มันมีหลายหัวครับ ไม่ เอ๊ะ จะว่าไป <coughs> ไอเห็ดนี้มันทำอะไรได้วะเนี่ย มัดอะไรสักอย่างมัดลูม เอ้ย เจอปราสาทอีกแล้วเหรอ โอ้ปราสาทอีกแล้วครับ โอเคฮะ เป็นปราสาทคนละที่กับเราด้วยเนี่ย Hello my friend Hello my friend Hello my friend my friendly I'm friendly โอเคทางนู้นใช่ไหมเยอะใช่ไหม อัดแน่นด้วยความเจ็บปวด91แล้ว ยังไม่ได้ skill ว่ะ Hello กวางลอย โอเค <coughs> เราลองหาทางเข้ากันดีกว่าครับหาทางเข้าที่แห่งนี้นะฮะ ผมว่ามันคงจะเข้าได้มันทุบไม่ได้ใช่ไหม ทุบไม่ได้ ลองหาทางเข้าดูดีกว่าครับทุกที่มันต้องมีทางเข้าของมัน เฮ้ยตัวอะไรอ่ะกระต่าย เหย็ดเค แต่เราหาทางเข้าไม่เจอว่ะอันนี้เรื่องจริงเลย แล้วนี่มันเห็ดอะไรทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ย โอเคครับเราลองบุกปราสาทกันสักรอบดีกว่านะ อยากรู้ว่าปราสาทแห่งเนี้ย มันจะจัดการกับไอ้บอสนี่ยังไงคือตอนนี้ที่ผมแพ้นะ ที่ผมแพ้ Twilight Lich เนี่ยเพราะว่า อุ้ย ที่ผมแพ้มันเนี่ยเพราะว่าผมไม่สามารถโจมตีมันได้ครับ โจมตีมันไม่เข้าเลยฮะไม่รู้ทำไมเหมือนกันครับ โอเคอุ้ยใครมาอุ้ย อุ้ยอุ้ย silverfish หนังสือเพียบเลย ฮัลโหลอึ๊บโอเคเราเข้ามาในตัวปราสาทแล้วฮะ ปราสาททุกที่ก็เป็นเหมือนกันหมด โจมตีไม่ได้เลย แม่งเอ้ย โจมตีไม่ได้ใช่ไหมกูระเบิดแม่งเลยโอ้ยโอ้ย silverfish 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 เดี๋ยวกี่ตัวเนี่ย ว้าว นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ถ้าเราโจมตีไม่ได้เราก็ระเบิดแม่งเลยครับทำลายแม่งเลยอุ้ยsilverfish อีกแล้วมันมาจากไหนเยอะแยะวะ โอ้ skeleton ลงมาอีกแล้ว โอ้นี่ไงตรงนี้ไงที่ spawn โอ๊ย ทำลาย spawn ทิ้งมึงเลยฮึบ อะไรกันกันหนาแล้ว ดูเหมือนว่าทุกครั้งที่เราโจมตีบล็อกหรือว่าทำลายบล็อกจะมี silverfish ออกมานะครับ <coughs> โอเค โอ้ของเพียบเลยเดี๋ยว silverfish อีกแล้ว silverfish อีกแล้ว เอาตรงนะ ที่จริงแม่งเราต้องได้ skill soul แล้วแต่ตอนนี้ไม่ของเต็ม skill soul มันต้องได้แล้วนี่ไง ไอ้รูปภาพช่างแม่งไม่เอาเลยครับอุ้ย silverfish เสียงมันใช่โอเคก็ว่ากัน มีอะไรไม่ต้องใช้อีกเนี่ยบล็อกพวกนี้ไม่ต้องใช้ออกไป เกะก้า เดี๋ยวเก็บไว้จะเป็นอยู่ โอเคไป ไอ้เจ้าพระราชา ข้าจะมาแค่แค้นเจ้าแก เดินธรรมดากูยังตกเลยกูจะแก้แค้นไหวไหมเนี่ย อ้าย โอ้ย Silverfish Silverfish เหรอฮะ Twilight Lich ใช่ไหมจะโหดสักแค่ไหนฮะ ทำลายบล็อกไม่ได้ใช่ไหมฮึบ โอ้ย ไทยบันไดมันลาดชันอย่างนี้เฮ้ย โอ้ยา โอ้โห เลือดเลือด ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ทำไมเราไม่ต่อบล็อกวะ ทำไมเราฉลาดน้อยอย่างนี้เนี่ย ให้ตายเลย Robin โอเค เราจะต่อบล็อกไปกันครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็น spawn สงสัยตาฝาด โอเคไปใหม่ มา ฮึบ ฮึบ ต่อไปห้ามตกเลยนะตกนี่ตายเลย เอ้ยอย่ากระตุกอู กำลังจะกดกระโดดแล้วเมื่อกี้ นี่ต่อบล็อกไปสิ ฮึบ ฮึบ เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ ตายเดินตกเองอีกแล้วเหรอไอโอ้โหแม่งเอ้ย ตายเลยครับ ไม่ตายก็หาไม่ได้ว่าของต่อไปแม่งผมเปิด game rule ดีกว่าให้ของไม่ตก จะได้แม่งเล่นสบายสบายหน่อย โอ้ยโอเค สำหรับ part นี้ก็ผจญภัยกันไปเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ part หน้าก็ โอเค เราลองมาดูกันว่าเราจะสุ่มผลปีศาจด้วยผลอะไรเฮ้ยจะว่าไปนี่เราสุ่มเลยก็ได้นี่ว่า ถือแล้ว part หน้าเราก็ไม่ต้องสุ่มใช่ไหม ถือว่าแบบจะได้ไม่ต้องให้ท่านผู้ชมลุ้นกันว่า part หน้าจะได้อะไร สุ่มไปเลย นะครับโอเค1 2ฮึบ อ้าว อะไรวะ นี่เรากดอ๋อ ใช้ไปแล้วสุ่มไปแล้วไม่ได้อะไรใช่ไหมเอาอีกทีแล้วกัน <laughs> ทำไมกูสุ่มไม่ได้อะไรเลยวะ เดี๋ยวนะ มันเป็นเพราะโชคร้ายหรือว่ากองสามมัน ไม่ได้อะไรจริงนะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้อะไรเลยหรือว่ากองสามมันบั๊กวะ ไม่เอาแน่ไม่จริงหรอกครับ ลองกองสองดูบ้างครับ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้สุ่มไป4 ครั้งไม่ได้เลยเนี่ยยังได้เลยสงสัยโลเกียอันนี้ถือว่าไม่นับนะ โอ้แล้วทำไมกองสามไม่ได้วะเดี๋ยวทดลองแป๊บงง กำลังงงเดี๋ยว ฮึบเอาได้แล้ว อ๋อแปลว่ามันมีโอกาสได้ยากขอโทษ อ่ะ สุ่มใหม่เอากล้องไหนดีสุ่มกันแล้วกัน1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก4 5 6จิ้งจกยัดไส้ I am เจอรี่จักรจี้หัวใจ I am ตกบันไดเพราะหัวใจดวงนี้กล้อง3อีกแล้วโอเคไหม เราจะเปิดทั้งหมด3คีย์ด้วยกันนะครับว่าเราจะได้ผลไม้ปีศาจอะไร1เอายัง เอาไหม1 2 3 โอเค part หน้าค่อยเปิดกล่องแล้วกันครับ part นี้เราโชคร้ายไปหน่อยนะฮะ เปิด3กล่องไม่ได้อะไรเลยนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ see you again นี่แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ เดี๋ยวไปเอาของคืนด้วย ไปละ